สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ แอดได้มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์นะคะ พี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะคะ ก็มาดูกันนะคะ วันที่ 17 นะคะ แอดให้เด่น 9 นะคะ เด่น 9 วิ่งรูดที่ 9 นะคะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ วันนี้เม็ดเดียวเราหลุดเนาะ เราก็มาแก้มือกันใหม่นะคะ หลังจากที่เมื่อวันที่ 16 นะคะ เข้าแบบเด้งๆ เนาะ เขาหยุดพักผ่อนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ 18 นะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเลขทุกตัวเลขนะคะ เกิดจากการคิดคำนวณขึ้นมานะคะ ก็รับชมอย่างมีสตินะคะ เด่นเม็ดเดียววันนี้นะคะ เด่น 7 นะคะ วิ่งรูด 7 นะคะ เม็ดเดียวเนาะ ก็มาดูตัวเจาะกันนะคะ 71 73 74 76 79 นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ ไปกลับนะคะ ถ้าได้ตัวชอบแล้วนะคะ สายวิ่งก็วิ่งนะคะ สายรูดก็รูดนะคะ สำหรับไปกลับบนล่างนะคะ สำหรับสายเจาะก็รับชมอย่างมีสติเนาะ สายเจาะก็เลือกเอาไปพิจารณาเนาะว่าชอบตัวไหนนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ 71 73 76 74 นี่ก็ชอบอยู่นะพี่น้องจ๋า สำหรับ 74 เนาะ มัดรวมสี่นอยนะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะ ป้องกันการลืมนะคะ ก่อนออกไปแอดก็ขอฝากกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อๆ ไปเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขออวยพรให้นะคะ พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆ รวยๆ นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ